เอาไปต่อกันเลยค่ะอีกหนึ่งงานค่ะโดยสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยรัตวานีค่ะที่ศาลาประภาภิรมย์เขื่อนราชประภาอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายบันดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านไปเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีนายอำเภอบ้านตาขุนค่ะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษานักเรียนเจ้าหน้าที่จิตอาสามาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะโดยภายในงานมีอะไรบ้างพี่เบาเกลียง
นะครับ มีนิทรรศการนะครับเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชารัฐให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมนะครับได้ศึกษาสำหรับเขื่อนราชประภาในเดิมเรารู้จักในนามเขื่อนเชี่ยวล้านเลยนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรพระราชทานนาไม้ไม่ว่าเขื่อนราชประภารัชชานี่มีชอช้างสองตัวนะครับน้องยอมแปลว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักรครับหลังจากก่อสร้างเสร็จนะครับพระองค์ได้เสด็จพระดำเนินเปิดเขื่อนอย่างเป็นทางการนะเมื่อพุธที่30
ค่ะ
กันยายน 2530 เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้สร้างความมั่นคงให้แก่ระบบไฟฟ้าความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจสังคมของประเทศชาติในปัจจุบันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆเลยนะ
ค่ะ
เขื่อนราชประภาเนี่ยเปรียบเสมือนความสวยนี่เขาบอกเหมือนกุ้ยลินเมืองไทยประเทศจีนกุ้ยลินประเทศจีนนะบางคนว่าสวยว่าแล้วนะ
อืม ค่ะ
ได้รับขนานนามว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะครับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญต้องมาถ่ายรูปเช็คอินสร้างศักยภาพการท่องเที่ยวบริการและสร้างรายได้กับประเทศต่อไปด้วยนะครับตอนนี้นะแพ
แค่เคลื่อนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ว่าถ้าจะมาเที่ยวต้องจองล่วงหน้านะ
ตรงๆนะแพผักในเครื่องนี่
เต็มไปแมท
เข้าสามเกลอนี่จุดแลนด์มาร์คถ่ายภาพเลยน้องยิงออม
ค่ะ ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ต้องมาลอยเรือนี่ต่อคิวกันอยู่นะไปถ่ายรูป
ตอนนี้ มีไม่คือมีสไปเดอร์แมนนี่มาค่ายไอติม
อันนั้นเป็นแลนด์มาร์คเหมือนเนาะเป็นจุดเช็คอินเหมือนเนาะ
เป็นซีซั่นเหมือนกันตอนนี้
<laughs> เป็นซีซั่น
ฝ่ายหนังเรือหัวทุ่งมาค่ายนะ
ค่ะ